เขาติดกันนะแม่ก็ไปจับดึงออกนะโอ้โหร้องไห้สองรอบอ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะเขาไม่พอใจที่แม่ไปจับปาท่องโก๋เขาดึงออกจากกันนะปาท่องโก๋เขาติดกันนะ เขาไม่คิดว่าเขาจะร้องไห้ บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายอ่ะเราชอบดอกน้ำจิ้มกับหนูไหมครับ สดชื่นเลยค่ะ ทานไอติมยามบ่ายๆไม่ต้องค่ะ เมื่อวาน ที่เห็น ลงคลิปกินไอติมบ่อยๆเนี่ยไม่ได้กินทุกวันนะคะพี่ๆค่ะคลิปเมื่อวานก็คือถ่ายตั้งนานแล้ว เพิ่งจะไป
ลูกอ่ะ นี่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 แม่จะจ่ายตังค์นี่นี่นี่อยู่นี่
เขาติดกันนะแม่ก็ไปจับดึงออกนะโอ้โหร้องไห้สองรอบอ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะ เขาไม่พอใจที่แม่ไปจับปาท่องโก๋เขาดึงออกจากกันนะปาท่องโก๋เขาติดกันนะ เขาไม่คิดว่าเขาจะร้องไห้เขาติดกันนะแม่ก็ไปจับดึงออกนะโอ้โหร้องไห้สองรอบอ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะ เขาไม่พอใจที่แม่ไปจับปาท่องโก๋เขาดึงออกจากกันนะปาท่องโก๋เขาติดกันนะ เขาไม่คิดว่าเขาจะร้องไห้เขาติดกันนะแม่ก็ไปจับดึงออกนะโอ้โหร้องไห้สองรอบอ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะ เขาไม่พอใจที่แม่ไปจับปาท่องโก๋เขาดึงออกจากกันนะปาท่องโก๋เขาติดกันนะ เขาไม่คิดว่าเขาจะร้องไห้เลยไม่ได้เอามาลงนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีคลิปนะ ไม่มีคลิปลงนะก็เลยได้จัดไอติมให้ลูกชายนะคะหนึ่งไม้นะคะแล้วเขาก็วิ่งผ่านหน้าร้านพอดีนะน้องพีชอยากกินนะ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมากินกะทิ กินไอติมกะทิกับน้องพีชนะคะวันนี้จะแย่งลูกชายนะคะในกล้องเราเป็นยังไงวะพีช กล้องเหมือนไอติมกับหนูไหมครับ สดชื่นเลยค่ะ ทานไอติมยามบ่ายๆไม่ต้องค่ะ เมื่อวาน ที่เห็น ลงคลิปกินไอติมบ่อยๆเนี่ยไม่ได้กินทุกวันนะคะพี่ๆค่ะคลิปเมื่อวานก็คือถ่ายตั้งนานแล้ว เพิ่งจะไป
ลูกอ่ะ นี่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 แม่จะจ่ายตังค์นี่นี่นี่อยู่นี่
เลยไม่ได้เอามาลงนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีคลิปนะ ไม่มีคลิปลงนะก็เลยได้จัดไอติมให้ลูกชายนะคะหนึ่งไม้นะคะแล้วเขาก็วิ่งผ่านหน้าร้านพอดีนะน้องพีชอยากกินนะไอติมกับหนูไหมครับ สดชื่นเลยค่ะ ทานไอติมยามบ่ายๆไม่ต้องค้นหามาลงนะ เดี๋ยวพี่ๆจะบอกว่าทำไมน้องพีชกินไอติมทุกวันเลยไม่ใช่นะคะอันนี้ค้นหามาลงนะ เดี๋ยวพี่ๆจะบอกว่าทำไมน้องพีชกินไอติมทุกวันเลยไม่ใช่นะคะอันนี้ก็
ลูกอ่ะ นี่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 แม่จะจ่ายตังค์นี่นี่นี่อยู่นี่
เลยไม่ได้เอามาลงนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีคลิปนะ ไม่มีคลิปลงนะก็เลยได้จัดไอติมให้ลูกชายนะคะหนึ่งไม้นะคะแล้วเขาก็วิ่งผ่านหน้าร้านพอดีนะน้องพีชอยากกินนะ เสียวกันเลยเย็นตัวเสียวกันเลย กินข้าวเพิ่งเสร็จนะ ถ้าเกิดว่าเห็นไอติมก่อนนี้ไม่กินข้าวแน่นอน โอเคนั่งนั่งนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ หันหน้า บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายอ่ะเอาช้อนออกแม่บอกเขาติดกันนะแม่ก็ไปจับดึงออกนะโอ้โหร้องไห้สองรอบอ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะ เขาไม่พอใจที่แม่ไปจับปาท่องโก๋เขาดึงออกจากกันนะปาท่องโก๋เขาติดกันนะ เขาไม่คิดว่าเขาจะร้องไห้เขาร้องไห้แต่เขาไม่กินนะเขาไม่กินนะถ้าเกิดว่าเราไปทำอะไรกับไปยุ่งกับของเขาเขาจะไม่กินเขาจะโยนทิ้งต้องอันใหม่เท่านั้น กินด้วยกินด้วย มีแม่นั่งให้แม่กินด้วยลูกเออกัดเลยอ่ะป้อนแม่ด้วยป้อนแม่หน่อย ป้อนหน่อยบอกเขาติดกันนะแม่ก็ไปจับดึงออกนะโอ้โหร้องไห้สองรอบอ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะ เขาไม่พอใจที่แม่ไปจับปาท่องโก๋เขาดึงออกจากกันนะปาท่องโก๋เขาติดกันนะ เขาไม่คิดว่าเขาจะร้องไห้มีแม่นั่งให้แม่กินด้วยลูกเออกัดเลยอ่ะป้อนแม่ด้วยป้อนแม่หน่อย ป้อนหน่อยวันนี้เขากินข้าวเสร็จแล้วนะ จิ้มกับหนูไหมครับ เดี๋ยว สดชื่นเลยค่ะ ทานไอติมยามบ่ายๆอ่ะไม่ต้องมีแม่นั่งให้แม่กินด้วยลูกเออกัดเลยอ่ะป้อนแม่ด้วยป้อนแม่หน่อย ป้อนหน่อยดูหลอกๆไงไม่รู้อะ ขยับเข้ามาให้เห็นกล้องหน่อย ชื่นใจนะคะ มาช้อนแม่ตักบายดีบ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน โอเคขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปกินไอติมเขาร้องไห้แต่ก็ไม่กินนะเขาไม่กินนะถ้าเกิดว่าเราไปทำอะไรกับไปยุ่งกับของเขาเขาจะไม่กินเขาจะโยนทิ้งต้องอันใหม่เท่านั้น กินด้วยกินด้วย สวัสดีครับวันนี้ก็จะมากินกะทิ กินไอติมกะทิกับน้องพีทนะคะวันนี้จะแย่งลูกชายนะคะในกล้องเราเป็นยังไงวะพีท กล้องเหมือน
ลูกอ่ะ นี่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 แม่จะจ่ายตังค์นี่นี่นี่อยู่นี่
เลยไม่ได้เอามาลงนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีคลิปนะ ไม่มีคลิปลงนะก็เลยได้จัดไอติมให้ลูกชายนะคะหนึ่งไม้นะคะแล้วเขาก็วิ่งผ่านหน้าร้านพอดีนะน้องพีทอยากกินนะ มีแม่นั่งให้แม่กินด้วยลูกเออกัดเลยอ่ะป้อนแม่ด้วยป้อนแม่หน่อย ป้อนหน่อย อร่อยครับ สดชื่นมาก ไอติมกะทิ อร่อย แต่ว่ามีแม่นั่งให้แม่กินด้วยลูกเออกัดเลยอ่ะป้อนแม่ด้วยป้อนแม่หน่อย ป้อนหน่อย อร่อยครับ สดชื่นมาก ไอติมกะทิ อร่อย แต่ว่ามานี่ นั่งดีๆครับนั่งดีๆเอ๊ะอุโน่อุโน่อยู่นี่แหละ เขาจะหนีแล้วนะเขาไม่อยากได้เอามาลงนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีคลิปนะ ไม่มีคลิปลงนะก็เลยได้จัดไอติมให้ลูกชายนะคะหนึ่งไม้นะคะแล้วเขาก็วิ่งผ่านหน้าร้านพอดีนะน้องพีทอยากกินนะ อร่อยครับ สดชื่นมาก ไอติมกะทิ อร่อย แต่ว่าร้องไห้แต่ก็ไม่กินนะเขาไม่กินนะถ้าเกิดว่าเราไปทำอะไรกับไปยุ่งกับของเขาเขาจะไม่กินเขาจะโยนทิ้งต้องอันใหม่เท่านั้น กินด้วยกินด้วย มา เมื่อวาน ที่เห็น ลงคลิปกินไอติมบ่อยๆเนี่ยไม่ได้กินทุกวันนะคะพี่ๆค่ะคลิปเมื่อวานก็คือถ่ายตั้งนานแล้ว เพิ่งจะไปเคยไม่ได้เอามาลงนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีคลิปนะ ไม่มีคลิปลงนะก็เลยไปจัดไอติมให้ลูกชายนะคะหนึ่งไม้นะคะแล้วเขาก็วิ่งผ่านหน้าร้านพอดีนะน้องพีชอยากกินนะ วันนี้เขากินข้าวเสร็จแล้วนะ ให้แม่กินด้วยแม่กินด้วยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนให้แม่กินก่อน เตรียมหนีแล้วนะเขาเตรียมหนี อร่อย อร่อยครับ วันนี้เขากินข้าวเสร็จแล้วนะ ก็คือเพิ่งกินนะ คลิปที่กินไอติมเมื่อวานก็คือลงกินตั้งนานแล้วแหละแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะแต่ว่า พักหลังแม่มีคลิปลงก็เลยให้แม่กินด้วยแม่กินด้วยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนให้แม่กินก่อน เตรียมหนีแล้วนะเขาเตรียมหนี อร่อย อร่อยครับ ขนาดนี้ไงเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยร้องไห้นะน้องพีชนะถ้าเจ็บถ้าทำตัวเองแบบเจ็บอะไรแบบนี้ล้มอะไรเขาก็ไม่ร้องแต่พอเรื่องกินนะเขาหวงไปทำของเขานะโอ้ย วันนี้เขากินข้าวเสร็จแล้วนะ ค้นหามาลงนะ เดี๋ยวพี่ๆจะบอกว่าทำไมน้องเพชรกินไอติมทุกวันเลยไม่ใช่นะคะอันนี้ค้นหามาลงนะ เดี๋ยวพี่ๆจะบอกว่าทำไมน้องเพชรกินไอติมทุกวันเลยไม่ใช่นะคะอันนี้ก็ อร่อยครับ สดชื่นมาก ไอติมกะทิ อร่อย แต่ว่า อร่อยครับ สดชื่นมาก ไอติมกะทิ อร่อย แต่ว่าเก็บผ้าจะหนีเลยไม่อยากให้แม่กิน <laughs> เรื่องไอติมนี่หวงจัดเมื่อวานก็ร้องไห้ยังปาตังโกนะคะพี่ค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ ปาตังโกก็คือเพิ่งกินนะ คลิปที่กินไอติมเมื่อวานก็คือลงกินตั้งนานแล้วแหละแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะแต่ว่า พักหลังแม่มีคลิปลงก็เลยกินกับหนูไหมครับ สดชื่นเลยค่ะ ทานไอติมยามบ่ายๆไม่ต้องค้นหามาลงนะ เดี๋ยวพี่ๆจะบอกว่าทำไมน้องเพชรกินไอติมทุกวันเลยไม่ใช่นะคะอันนี้ก็มีแม่นั่งให้แม่กินด้วยลูกกัดเลยอ่ะป้อนแม่ด้วยป้อนแม่หน่อย ป้อนหน่อยบายดีบายบายครับบายบายก่อนบายบายก่อนบายบายก่อน โอเคขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปกินไอติมดูหลอกๆไงไม่รู้อะ ขยับเข้ามาให้เห็นกล้องหน่อย ชื่นใจนะคะ มาช้อนแม่ตัก
ลูกอ่ะ นี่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 แม่จะจ่ายตังค์นี่นี่นี่อยู่นี่
มานี่ นั่งดีๆครับนั่งดีๆเอ๊ะอุโน่อุโน่อยู่นี่แหละ เขาจะหนีแล้วนะเขาไม่เอาวันนี้เขากินข้าวเสร็จแล้วนะ บายดีบายบายครับบายบายก่อนบายบายก่อนบายบายก่อน โอเคขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปกินไอติมเขาร้องไห้แต่ก็ไม่กินนะเขาไม่กินนะถ้าเกิดว่าเราไปทำอะไรกับไปยุ่งกับของเขาเขาจะไม่กินเขาจะโยนทิ้งต้องอันใหม่เท่านั้น กินด้วยกินด้วย เก็บข้าวจะหนีเลยไม่อยากให้แม่กิน <laughs> เรื่องไอติมนี่ห่วงจ้า เมื่อวานก็ร้องไห้ยังปาตังโกนะคะพี่ค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ ปาตังโกติมกับหนูไหมครับ สดชื่นเลยค่ะ ทานไอติมยามบ่ายๆไม่ต้องก็เลยต้องได้กินนะคะถ้าอยากกินต้องได้กินเรากินเนาะใช่ไหม นี่แม่กินด้วยแม่ก็ไม่ได้กินหลายวันเลยกะทีเนี่ย บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายอ่ะเราชอบดอกวันนี้เขากินข้าวเสร็จแล้วนะ